โอเคพูดพูดสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีพี่ สวัสดีวันนี้พี่จะไม่กับคิว
เวทดูดูนี่มาดูพี่กับชิวทำอะไร
วันนี้เราจะมาเล่นสไลเดอร์ค่ะ
โอเคงั้นมาเริ่มเล่นกันเลยงั้นมาเริ่มเล่นสไลเดอร์กันเลยพร้อมหรือยัง
ว้าว
เอาแล้วหนึ่งสอง ไปสไลเดอร์ไปแล้วน้องเชเว่นไปแล้วน้องชิวไปแล้วนี่นี่นี่ นี่เล่นสไลเดอร์กันลงตรงไหนลงตรงไหนลงตรงไหน ลงตรงนี้เหรอโอ้โหสไลเดอร์สนุกจังเลยโอ้โหตามมาเลยน้องเชเว่นลงมา นี่แน่นี่แน่โอ้ เอ้าเอ้าคลิปนี้ดูการเล่นสไลเดอร์ ของน้องชิวกับน้องเชเว่นกันเชเว่นขึ้นไปแล้วนู่นสูงมากเลยขึ้นไปแล้วสูงมากเลยนู่นนู่นพูดด้วยไหมเชเว่น ติดตามน้องเชเว่นกับน้องชิวชิวในคลิปนี้ และคลิปต่อๆไป พูดเลยพูดอะไร
มันมีมันได้
ไอ้เชเว่นแนะนำตัวก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่อเจนค่ะ
อันนี้เชเว่นค่ะน้อง
ดู ดูเจเว่นดักคิวจ้ะ
น้อง อันนี้ก็ชื่อชื่อจริงชื่ออะไรน้อง
เจเว่นค่ะ
เชิญค่ะนี่น้อง
ชิวค่ะ
น้องชิวค่ะไอ้สองคนทำอะไรลูก
จะเล่นอะไรค่ะ
โอ้สนุกไหม
สนุกค่ะ
ขอเสียงหน่อย
อาเจ
หากว่าคุณกำลังสนุก
ดักดักจะไปจบหนึ่งวันจะจบอย่างนั้นอ่าฮะ
อ่าของเรากำลังสนุกไปส่งเสียง
ฮ่าฮ่า
อ่าเอาเริ่มเลย มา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 ดูกันมาได้นี่สไลเดอร์ โอเค น้องเชียร์ลงแล้วน้องชิวชิวมา น้องชิวลง อ่ากดติดตามคลิปต่อไปเลยไหม คลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเพื่อนคลิปนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายฝากอะไรนะฝากอะไร
อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเค